สวัสดีครับ จากเพจข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา ส่งตรงจากมือชาวนาครับผม ใกล้เวลาสิเก็บเกี่ยวแล้วครับ ผ่านแล้งผ่านฝน เข้าสู่ฤดูหนาวครับผม กับข้าวขาวดอกมะลิ 105 ข้าวที่บำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ บำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับพี่น้อง บำรุงด้วยน้ำตาลทางด่วนครับ รวงก็สิประมาณนี้ครับผม ปีนี้ ข้าวก็ถือว่างามครับ บ่ล้ม นาดำแปลงนี้ประมาณ 10 ไร่ครับผม ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับ พี่น้องสนใจสั่งจองเข้ามาได้ครับผม ใกล้สิได้สี ใกล้สิได้ส่งแล้วครับผม อีกบ่เกิน 10 มื้อครับ สิได้เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิต ก่อนสิเก็บเกี่ยวก็มาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งก่อนครับผม ใกล้แล้วเด้อครับเด้อ ส่งตรงจากมือชาวนาครับ ทำนาเองครับปีนี้ พี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาในเพจได้ครับผม บริการส่งถึงที่ถึงบ้านเลยครับ ข้าวใหม่จากทุ่งกุลาฮ้องไห้ ข้าวที่มีเอกลักษณ์ความหอมความนุ่ม เป็นพิเศษครับผม ปีนี้ดีเนี่ยครับ ข้าวออกเม็ดออกฮวงดี บ่ล้มบ่มีโรค บำรุงทุกระยะด้วยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ลงทุนก็บ่ได้หลายครับ ที่สำคัญปลอดภัยต่อผู้บริโภคกับผู้ทำนาเองครับ มาฉีดบำรุง สุขภาพก็บ่ได้โดนทำลายครับ มาด้วยปุ๋ยอินทรีย์ครับปีนี้ ทักเข้ามาในเพจได้ครับเด้อ ใกล้สิได้เก็บเกี่ยว ใกล้สิได้ส่งแล้วครับ ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับผม ปีนี้ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา ส่งตรงจากมือชาวนาครับผม